บาปก็บาปเถอะวะวันนี้แหละข้าก็จะเอาแม่ชีมาทำเมียให้ได้
ไม่ต้องห่วง วันนี้กูก็จะกินมึงเหมือนกัน
ในสมัยก่อนที่แผ่นดินอีสานยังเต็มไปด้วยความเชื่อเรื่องผีสาง คนแปลกหน้ามักถูกมองด้วยความระแวง แต่ที่บ้านหนองคำหลาย ทุกคนต่างพูดถึงแม่ชีดารุณี ผู้มีใบหน้างดงามที่ย้ายมาดูแลหลวงพ่อดำพี่ชายที่เป็นเจ้าอาวาส ตั้งแต่หลวงพ่อดำจำวัดอยู่ที่วัดหนองคำหลาย หลวงพ่อมักจะอุ้มสุนัขสีดำตัวหนึ่งติดกายแทบไม่ห่าง ส่วนแม่ชีดารุณีที่เป็นน้องสาวนั้นก็มักจะอุ้มแมวสีดำราวกับเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย พร้อมกับแม่ชีดารุณี ยังมีชายเร่ร่อนผู้หนึ่งเข้ามาอาศัยในวัดในเวลาไล่เลี่ยกัน เขาชื่อหานชายหนุ่มท่าทางเงียบขรึมเก็บตัวไม่สุงสิงกับใครทำให้เป็นที่ติฉินนินทาของชาวบ้านร้านตลาด พวกเอ็งดูไอ้หานนั่นสิ ข้าละมันไส้มันจริงๆยังหนุ่มยังแน่นแท้ๆมาเกาะวัดกิน
นั่นสิพ่อใหญ่ อยู่ในวัดก็เก็บตัวอยู่แต่ในห้อง นานๆทีจะออกมาแถมมีท่าทีลับๆล่อๆอีก
ข้าก็คิดเหมือนไอ้ชูมันพักหลังหมาแมวในวัดก็ให้หายไปด้วยนะ ข้าว่าผู้ใหญ่ควรที่จะไล่มันออกไปซะนะขืนอยู่ต่ออาจเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นก็ได้ ข้าก็อยากจะไล่แต่ติดที่หลวงพ่อดำท่านขอเอาไว้ท่านว่าควรให้โอกาสคน ขืนข้าไปไล่มั่วซั่วเดี๋ยวท่านก็ย้ายหนี ข้าจะโดนพวกชาวบ้านด่าเอาสิวะวัดเราเจริญขึ้นก็เพราะบารมีท่าน ไอ้หานเว้ย เอ็งมาอยู่ที่นี่เป็นไงวะสบายดีไหม
สบายดีจ้ะลุง ที่นี่เงียบสงบชาวบ้านนิสัยดีหลวงพ่อท่านก็ดี เป็นบุญของฉันที่ได้เจอท่าน
งั้นก็ดีแต่คนหนุ่มอย่างเอ็งเนี่ยไม่คิดจะไปทำงานที่อื่นแล้ววะ
ฉันก็คิดอยู่จ้ะแต่ขอพักที่นี่สักพัก พอทำธุระเสร็จแล้วฉันก็จะไป อย่าหาว่าพวกข้าไล่เลยนะ ข้าแค่เป็นห่วง เอออีกเรื่อง ช่วงนี้เป็ดไก่ชาวบ้านหายไปผู้ใหญ่สั่งให้ช่วยกันตรวจตราเอ็งอย่าออกไปไหนดึกๆล่ะ เดี๋ยวชาวบ้านจะเข้าใจผิดกัน จ้าลุง ขอบใจมากนะจ๊ะที่เป็นห่วงนะ เราอยู่ที่นี่นานไปจนชาวบ้านเริ่มสงสัยแล้ว แต่ก็ใกล้ถึงเวลาแล้วสินะ คืนเดือนดับ ซ้อนวันโกน เสาทับเสาที่เรารอ
ตกดึกคืนนั้นเป็นคืนเดือนมืด เงียบงัน ภายในวัดบ้านหนองคำหลาย มีร่างหนึ่งกำลังเคลื่อนไหวอย่างระมัดระวัง เป้าหมายคือ กุฏิหลังเล็กของแม่ชีดารุณี บาปก็บาปเถอะวะ ข้าแก่จะตายอยู่แล้ว เมียก็ตายไปนานแล้วด้วย วันนี้แหละ ต่อให้ตกนรก ข้าก็จะเอาแม่ชีมาทำเมียให้ได้ อืม หายไปไหนวะ
อ้าวพี่ช่วย ทำไมมาซะดึกดื่นเลย มีอะไรหรือเปล่า
เออเออคือเออไม่มีอะไรจ้ะ ฉันมาเดินตรวจตราวัดก็เท่านั้นเองล่ะจ้ะ
ดูสิเนี่ยเหงื่อแตกเชียว มามาเดินมาใกล้ๆฉันนี่ ฉันจะเช็ดเหงื่อให้
แหมแม่ชีเห็นเรียบร้อยเรียบร้อย ไม่คิดว่าจะเป็นคนแบบนี้ ไม่งั้นข้าไปเสียเวลาแอบเข้ากุฏิให้เหนื่อยหรอก
แบบนี้นี่แบบไหนเหรอจ๊ะ หรือว่าแบบนี้ พี่ไม่ชอบฉันจ๊ะ
ชอบสิ ข้าชอบมากเลย ชอบอย่างแม่ชีนี่แหละ
งั้นถ้าชอบแบบนี้ ก็อย่าหนีนะจ๊ะ
อะไรวะเนี่ย เมื่อรุ่งเช้ามาถึง สภาพศพอันน่าสยดสยองของตาบุญช่วยก็ปรากฏต่อหน้าต่อตาของคนทั้งหมู่บ้าน การตายของตาบุญช่วยเป็นที่วิจารณ์ของชาวบ้านไปต่างๆนานา ตกดึกคืนนั้น ตาบุญชูนอนครุ่นคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับตาบุญช่วยจนดึกดื่น ระหว่างที่ตาบุญชูคิดหนักอยู่นั้น เสียงเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นผ่านค่ำคืนที่เงียบสนิท
พี่ชู นี่ฉันชีดารุณีเอง เปิดประตูให้ฉันเข้าไปหน่อยสิจ๊ะ
ชี้เหรอ ชี้มาหาผมทำไม นี่ก็ดึกแล้วมาหาผมถึงบ้าน ใครเห็นเขาจะดูไม่ดีเอานะ
ไม่มีใครเห็นหรอกจ้ะ
ได้ได้ชี้ งั้นรอผมเดี๋ยว ผมกำลังจะไปเปิดให้ เออมึงมึงมึงเป็นตัวอะไรกันแน่มึงจะทำอะไรกับกู ที่ไอ้ช่วยมันตายไปก็เป็นเพราะมึงใช่ไหม
ใช่กูนี่แหละกินไอ้ช่วยมัน ไม่ต้องห่วง วันนี้กูก็จะกินมึงเหมือนกัน
การตายศพที่สองทำให้หมู่บ้านลุกเป็นไฟ ชาวบ้านต่างลงความเห็นว่าฆาตกรคือคนแปลกหน้าอย่างหาน จึงรวมตัวกันไปจับตัวเข้ามาลงโทษ
มึงนี่มันเลี้ยงไม่เชื่อง ฆ่าคนแก่ได้ลงคอแค่เขาแขวะนิดหน่อยถึงกับฆ่าแกงกันเลยเหรอ
ฉันไม่ได้ทำ คนที่ฆ่าคือแม่ชีดารุณีนางเป็นปอบ พ่อผู้ใหญ่ ถ้าไม่รีบปล่อยฉันไปปราบมันคืนนี้พวกเราจะตายกันหมด
โอ้ยมึงยังมีหน้ามาใส่ร้ายผู้ทรงศีลอีกเตรียมตัวตายเถอะมึงพรุ่งนี้ข้าจะส่งทางการ มึงนอนรอกงไปเถอะ
เมื่อพูดจบผู้ใหญ่เหลือก็จากไปพร้อมทิ้งหานให้ถูกขังอยู่ในกรง สีหน้าของหานในเวลานี้มีความกังวลปนความหวาดกลัวถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในคืนนี้และต่อไปในภายภาคหน้า ตกดึกคืนนั้นหลังจากกำชับชาวบ้านให้ระแวดระวังเรื่องต่างๆ ผู้ใหญ่เหลือจึงเดินตรวจตราหมู่บ้าน และสิ่งที่น่าแปลกใจก็เกิดขึ้น เมื่อพบกับแม่ชีดารุณีที่เดินอุ้มแมวอยู่ข้างหน้าด้วยความสงสัย ผู้ใหญ่เหลือจึงเดินเข้าไปถาม
สวัสดีแม่ชีทำไมดึกๆดื่นๆแบบนี้ถึงออกมาเดินนอกวัดกันเลยถึงจะจับไอ้หานเอาไว้แล้วก็เถอะแต่มันก็อันตรายนะขอรับ
พอดีแมวมันวิ่งหนี ฉันเลยออกมาตามนะจ๊ะพ่อผู้ใหญ่ คนในหมู่บ้านนี้เป็นมิตร มีแค่ไอ้หานคนต่างถิ่นนั่นแหละที่น่ากลัว แต่พ่อผู้ใหญ่ก็จับมันได้แล้ว คงไม่มีใครทำอะไรฉันหรอกจ้า
เออ พูดถึงไอ้หานเนี่ยมันเลวจริงๆนะนอกจากจะฆ่าไอ้ช่วยกับไอ้ชูแล้วมันยังมีหน้ามาใส่ร้ายแม่ชีอีกใส่ร้ายอะไรไม่ใส่มันดันใส่ร้ายว่าแม่ชีเป็นปอบแหม ไอ้นี่มันเลอะเทอะ
ฉันว่าบางที เรื่องบางเรื่อง ผู้ใหญ่ก็ควรจะเชื่อนะจ๊ะ
ทำไมพูดแบบนั้นล่ะแม่ชี
ก็ต้องพูดสิ พูดให้มึงรู้ก่อนตายยังไงล่ะไอ้ผู้ใหญ่
แม่ชีดารุณีพูดพร้อมกับกระโจนเข้าใส่ผู้ใหญ่เหลือ ผู้ใหญ่เหลือที่พละกำลังสู้ไม่ได้พยายามขัดขืนจนใกล้จะขาดใจ ทันใดนั้นเองก็มีเท้าปริศนาถีบเข้าไปที่กลางลำตัวของแม่ชีดารุณีอย่างเต็มแรง
ไอ้หานนี่เอ็งมาได้ยังไงวะ
อยู่ๆกรงมันก็เปิดเอง คงจะเป็นอาถรรพ์ของผีปอบนี่แหละ ที่สะเดาะกลอนให้ฉัน พอมันฆ่าผู้ใหญ่ปิดปากแล้ว ก็คงจะฆ่าฉันต่อแล้วโยนความผิดให้ฉัน แต่ก็ดี ที่ฉันซุกดาบอาคมเล่มนี้ไว้ก่อนที่จะโดนจับได้
<laughs> มึงเอาไปซุกไว้ก่อนนี่เอง ไม่น่ากูถึงหาไม่เจอ แต่ถึงจะมีดาบ มึงก็น่าจะรู้นี่ไอ้หานว่ามึงฆ่ากูไม่ได้หรอก
รู้สิ กูถึงได้รอฤกษ์อย่างวันนี้ที่เป็นคืนเดือนดับซ้อนวันโกนเสาทับเสา เพราะพลังของปอบอย่างพวกมึง จะอ่อนแรงที่สุด ผีร้ายอย่างมึงเนี่ยอยู่กับมนุษย์ไป ก็รังแต่จะสร้างความวิบัติ จงไปตามกรรมของมึงเถอะ หยุดก่อนโยม ถือว่าอาตมาขอ หลวงพ่อ แต่ขอชีวิตมึงนะ ไอ้หาน มึงทำกับกูได้นะอีกนิดเดียวแท้ๆก็ว่าทำไมหมู่บ้านนี้มันแปลกๆตั้งแต่เข้ามาแล้วที่แท้เป็นปอบทั้งพี่ทั้งน้องนี่เอง ดีนะที่กูเข้ามาทันก่อนที่พวกมึงพี่น้องจะกินคนหมดหมู่บ้านนี้
หานพูดพร้อมกับกระชากดาบออกจากหัวใจหลวงพ่อดำ ร่างของปอบหลวงพ่อดำล้มลง ก่อนจะนิ่งไป ต่อมาหานก็นำดาบอาคมมาแทงไปที่หัวใจของปอบแม่ชีดารุณีจนแน่นิ่งตามปอบพี่ชายไป
ขอบใจเอ็งมากนะไอ้หานที่ช่วยข้า และขอโทษด้วยที่เข้าใจเอ็งผิดนะ ไว้พรุ่งนี้ข้าจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้กับชาวบ้านทุกคนฟัง ว่าแต่เอ็งเป็นใครมาจากไหนหรือ และปอบพวกนี้มันคืออะไร
ข้ามาจากหมู่บ้านแถวชายแดน พ่อของข้ายึดอาชีพหมอผีปราบปอบ และก่อนที่ท่านจะตายท่านได้ ถ่ายทอดวิชาพร้อมกับให้ดาบอาคมเล่มนี้ไว้ ให้ข้าใช้ปราบปอบช่วยคน ปอบพวกนี้ส่วนใหญ่เกิดจากคนที่มีของประเภทให้คนรักคนหลง และไม่สามารถทำตามข้อห้ามของของที่ตัวเองถือได้ สุดท้ายมันเลยย้อนเข้าตัวกลายเป็นปอบ ไอ้หานไอ้เด็กเมื่อวานซืนเอ็งคิดแล้วว่าดาบอาคมของเอ็งจะปราบพวกข้าได้ พวกข้าคือพญาปอบ ข้าสามารถย้ายร่างย้ายหัวใจได้ ร่างนี้ที่เอ็งแทงน่ะไม่มีหัวใจข้า เอ็งฆ่าข้ายังไง ข้ากับน้องก็ยังไม่ตายหรอก
นั่นสิไอ้โง่ หัวใจของพวกเรานะอยู่ในแมวดำกับหมาดำที่พวกเราอุ้มนี่ต่างหากล่ะ
หานพึมพำเบาๆในลำคอ ก่อนจะขาดใจตายท่ามกลางเสียงหัวเราะอย่างสะใจของปอบสองพี่น้อง รุ่งเช้ามาถึงชาวบ้านก็พบศพของผู้ใหญ่ที่นอนไม่มีเครื่องใน และเมื่อไม่พบหานในกรงที่บ้านของผู้ใหญ่เหลือ ชาวบ้านก็ตัดสินกันแล้วว่าหานนี่แหละคือฆาตกรที่ฆ่าคนทั้งสามคน ก่อนจะใช้ความมืดมิดและความกันดารพื้นที่หนีหายไป
อาตมาผิดเอง ที่เชื่อใจคนง่ายจนพาคนไม่ดีเข้ามาในหมู่บ้านในวัด จนเกิดเรื่องอัปมงคลทำให้มีคนตายถึงสามคน แถมไอ้คนไม่ดีคนนั้นยังหนีไปได้อีก อาตมาขอโทษชาวบ้านทุกคน และอาตมากับน้องสาวขอไถ่โทษ ขอธุดงค์ออกจากวัดหนองคำหลายเพื่อชดใช้กรรมและปลีกวิเวกจากความวุ่นวายต่างๆเหล่านี้ โถหลวงพ่ออย่าไปเลยนะครับหลวงพ่อ
หลวงพ่อไม่เห็นต้องทำแบบนั้นเลย ไม่ใช่ความผิดของหลวงพ่อสักหน่อย
ชาวบ้านทั้งหลายพยายามจะห้ามการออกธุดงค์ครั้งนี้แต่ก็ไม่อาจขัดศรัทธาของหลวงพ่อดำและน้องสาวได้ วันออกเดินทางชาวบ้านต่างมาส่งหลวงพ่อดำและชีดารุณีที่หน้าหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างเห็นหลวงพ่อดำอุ้มสุนัขสีดำแนบอกและแม่ชีดารุณีที่อุ้มแมวสีดำแนบกาย เมื่อพ้นออกมาจากหมู่บ้านหนองคำหลาย ทั้งสองต่างแสยะยิ้มด้วยความน่ากลัว โดยที่ชาวบ้านที่มาส่ง ไม่รู้เลยว่า ทั้งสองคืออะไร และจะธุดงค์ไปที่หมู่บ้านไหน เป็นจุดหมายต่อไป